หน้าตา ใส่วาซาบิด้วยนะ
มันจะกินปลาร้า
นี่คือใส่กาเตียงเมนูหัวเตียงออกนอกห้อง เมนูหัวเตียงออกนอกห้องนะคะ อาหารข้างเคียงค่ะ จานเดียวกันตั้งแต่เมื่อวานแต่ขนมจีนไก่เติม จิ้มรสเด็ด เติมอีกนะคะ กินเข้าไปสองคนระเบิดคนเดียว
สวัสดีค่ะ วันนี้เพชรก็จะพามาดูกิจกรรมในวันอาทิตย์นะคะ ในวันหยุดของเพชรว่าเพชรจะไปทำอะไรบ้างค่ะ หลังจากเมื่อวานก็หมดเวลาไปกับการดูแลลูกลูกให้เพื่อนๆ เพื่อไปฝึกขับรถ เพื่อจะไปสอบนั่นเองค่ะ
Hva gjør de?
ยะหล่าเกขับฟ้า
นี่คือสายหมอกค่ะ อากาศลดนะคะ จะมองเห็นหมอกควันไปทั่ว เวลาตอนนี้เกือบ แปดโมงเช้าแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะทุกคน เหมือนกับได้อยู่สวรรค์อยู่บนสวรรค์เลยค่ะ เมฆหมอกก็จะหนานิดนึงนะคะ เพราะอะไรคุณรู้ไหม เพราะว่าอากาศเริ่มลดค่ะ พออากาศไม่ติดลบใช่ไหมคะ ความหนาวของหิมะ ก็ จะละลายแล้วก็ ลอยขึ้นไปเลยกลายเป็นหมอกค่ะ นั่นก็คือความอุ่นปะทะความเย็น แล้วก็จะกลายเป็นเมฆหมอกบังตา เหมือนฟ้าบังใจ หรือใคร ทำให้ ไม่รู้ละค่ะว่าเพลงหนังเรื่องอะไร แต่ที่แน่ๆว่าเพชรเกิดทันค่ะ เพชรเกิดทัน บนเส้นนี้คิดว่าเป็นเพชรคนเดียวค่ะ ที่เดินอยู่บนถนนสายนี้ เมื่อวานตอนเดินกลับมาค่ะ ก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินมาจากเส้นนี้ นี่เขาก็ถามเพชรว่า เธอรู้จักที่นี่ดีไหม ฉันก็ตอบไปเลยค่ะ ดีมากค่ะ เขาบอกว่าเดินไปห้างไปยัง ห้างอ่าทไวต้าทางไหน เพชรก็บอกเธอล้อฉันเล่นหรือเปล่า ทไวต้ามันไกลมากเลยนะ อ่าเขาก็บอกว่าไม่ล้อ เพราะว่าเดินแค่ไม่กี่นาทีก็ถึงอะไรประมาณนี้ เพชรบอกว่าไม่ มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งของเมืองเลยนะ ต้องนั่งรถไฟนั่งรถบัสไปอะไรประมาณนี้ เพชรก็บอกเขาเนาะค่ะ แล้วก็เขาบอกว่า อ่า ไม่ไกล ฉันดูที่แมปแล้ว ไอ้โน่นไอ้นี่เขาก็ว่าไปเนาะ ทีนี้คุยกันไปคุยมาเพชรก็ว่า อ๋อ ทไวต้า ทไวต้าเนี่ยค่ะ ต้องเดินข้ามเขาข้ามสระเป็ดฉันไป เดินตรงไปนี่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวก็ถึง เพชรก็คิดได้ พระเจ้า คุยกับน้องอ้อมเรื่องขับรถที่ อ่า ไม่ใช่ทไวต้าที่อะไรนะ ลงท้ายด้วยต้าต้าค่ะ พอกลับมาบ้าน มีคนถาม เลยคิดว่าเป็นที่นั่น ไม่ใช่ทไวต้า เรียกอะไรนะ ถิ่นคนรวย เขาเรียกอะไร จำไม่ได้ค่ะ จำไม่ได้ เพชรนี่ก็นึกขำตัวเองค่ะ เป็นไปได้ไง เป็นไปได้ไง ส่วนเดินนี่ค่ะ ไม่ต้องเดินเร็วนะคะ เดินช้าๆค่ะ วันนี้ไม่ได้ใส่รองเท้ามีตะปู เพราะคิดว่าจะพาเด็กๆไปเล่นหลังบ้านค่ะ รองเท้าก็เลยเป็นรองเท้าบูท รองเท้าหน้าหนาวขึ้นมา แล้วเพชรก็ไม่ได้ใส่ที่ตะปูอีกด้วย มันก็เลยเดินเหมือน อ่า คนใส่ชุดกิโมโน จิ้ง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  ปกติจะเดินพวับพวับพวับเสียงดังควักควักควักอะไรประมาณ โอ้โอเคค่ะ ใกล้จะถึงบ้านน้องอ้อมแล้วเห็นไหมคะ ลางๆอ่ะ ไม่มีใครเห็นแน่นอน เพราะอยู่เมื่อเมฆหมอก มาดูค่ะ ว่าต่อไปจะทำยังไงกับเด็กๆนะคะ เพชรก็ดูแลเด็กเพราะว่าน้องอ้อมจะสอบวันอังคารนี้แล้วค่ะ อ่า ค่าสอบแพงค่ะ เกือบหมื่นโครนนะคะ ก็เลยต้อง ไม่รวมคูส ไม่รวมคอร์สอื่นๆนะคะ ก็เลยเขาต้องเอาให้ผ่านทีเดียว เพราะว่าคิวก็ยาวโน่นนี่นั่นอะไรประมาณ ส่วน ส่วนเพชรก็สอบนั่นแหละค่ะ สิ้นเดือน สิ้นเดือนเครียดเหมือนกันค่ะ ถ้าไม่ผ่านก็คงออกไปนอกเมืองเหมือนน้องอ้อมนั่นแหละค่ะ เพราะว่านอกเมืองจะขับง่ายกว่าค่ะ ในออสโลขับยากค่ะ ถามว่ายากไหม มันก็ไม่ยาก เพชรก็ขับได้ แต่ว่าณจังหวัดวัดวะนั้นน่ะ เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นค่ะ ในการขับ บางทีเราลืมทาง เราลืม ให้ทางเขามั่ง สารพัดสารเพใช่ไหมคะ เพราะสมองเราใช้เยอะในการขับรถ เราจะใจ จดจ่อขับอย่างเดียวเหมือนเมืองไทยไม่ได้ค่ะ ที่นี่ต้องตามกฎค่ะ เดี๋ยวขับไปนิดนึง สามสิบ ขับไปนิดนึง สี่สิบ แปดสิบ อะไรประมาณนี้ แต่ละที่จะไม่เหมือนกัน หมายถึงว่าระดับความเร็วค่ะ พื้นที่ของเราเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะทุกท่าน นี่คือก็มีน้ำแต่น้ำแข็ง ดังนั้นการขับนี่ก็ระวังอีก แล้วก็ เขาก็จะมากวาดทราย เวลาขับมาตรงนี้ นี่คือก็ที่จอดค่ะ เวลาเขาก็เกตหิมะไป เขาก็ไม่สนรถจอดข้างทางนะคะ ก็เกตไปเลยอะไรประมาณนี้ นี่ก็มีแต่น้ำแข็ง ปกติเพชรเดินเส้นโน้นทางลัด แต่วันนี้ไม่ได้ใส่รองเท้านั้นมาต้องเดินทางนี้ โอเคค่ะ มาดูกันต่อค่ะ ไหนๆมาที่นี่ทั้งทีนะคะ เราก็อย่าให้เสียเสียเที่ยว นี่คือขยะค่ะ เป็นขวดแถวบ้านเพชรต้องทิ้งทิ้งที่อื่นนะคะ ที่ที่แถวบ้านไม่มี นี่คือตู้ขยะขวดค่ะ ขยะขวด เพชรว่า เพชรเห็นอะไรสักอย่างแวบๆตรงนี้จะเป็น อุ้ย ลื่นค่ะ เป็นสำหรับทิ้งขวดแล้วก็ทิ้งอลูมิเนียมนะคะ พวกกระป๋องอะไรประมาณนี้ ขวด ขวดนี้ ทิ้งไป เพราะว่าเวลาเขามารับใช่ไหมคะ เขาก็จะ เขาเรียกว่าอะไรอะ แล้วก็กระป๋องนี้ค่ะ กระป๋องน้ำอ้อยค่ะ น้ำอ้อยบ้านเรา กระป๋องกับขวดจะอยู่ที่เดียวกัน กระป๋อง กระป๋องนี้ขายไม่ได้เพราะเป็นกระป๋องมาจากต่างประเทศ ถ้าเป็นกระป๋องเบียร์บ้านเราที่นอร์เวย์เราก็ขายได้ค่ะ ตัวไหนขายไม่ได้ ก็ต้องเอามาทิ้งที่นี่ค่ะ นี่เลย จะถึงแล้วค่ะ จะถึงแล้ว เครื่องเล่นอีกอย่างหนึ่งที่เหมาะแก่กับเด็กนะคะ นี่คือเขาก็จะพัฒนาการในเรื่องจินตนาการของเด็กนี่สำคัญมากค่ะ เพราะว่าเขาจะได้ใช้ความคิดจินตนาการออกมาอะไรเขาก็จะต่อค่ะ ดังนั้นใครมีลูกนะคะ พาลูกต่อค่ะ ดีกว่าพาดูทีวีนะคะ ต่ออย่างนี้ค่ะ เพชรจะไม่ค่อยได้ใช้ทีวีกับลูกค่ะ เพชรจะพาลูกไปออกกำลังกายออกไปเล่นข้างนอก ทั้งหิมะทั้งหน้าฝนก็ใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็ถือบอลไปลูกหนึ่งมีแอปเปิลมีขนมใส่ไปในกระเป๋า ถ้าหน้าร้อนก็ไปปั่นจักรยานค่ะ ถ้าหน้าหนาวเราก็เอาเขาเรียกว่า Akebrett Akerumpebrett ก็คือเป็นที่ใช้ถือแล้วก็ลื่นหิมะเจอตรงไหนเราก็ลื่นไปด้วยอะไรเงี้ยพาลูกไปค่ะ ของเล่นอีกแบบหนึ่งค่ะ ที่เพชรขอแนะนำก็คือ magnet magnet ก็คือลูก ตัวดูดเหรอคะ
ตัวดูดหรือเปล่า
Jo.
อย่างอย่างตัวนี้นี่คือเยี่ยมมากในการสอนนะคะ สอนภาษาสอนอะไร เขาก็จะมีสีต่างๆค่ะ เราสามารถบอกลูกว่า เออ เอาสีแดงมาใส่กับสีเหลือง แล้วก็ทำเป็นอย่างนี้ก็ได้รูปสี่เหลี่ยมนะคะ สอนเด็กได้ Se på den da, vi skal lage tak. Hvordan man lager tak da? Hvordan gjør man? Jeg skal gjøre sånn, fire, og så en til kan du hjelpe meg med disse. Denne. Sånn. Kjempebra, high five. Nei, <laughs> det går bra. Se. นี่ค่ะ พาเขาทำบ้าน ได้บ้านเรียบร้อยค่ะ บ้านเรียบร้อย โอ้ย Lillebror หมอว่าแล้ว forsiktig เห็นไหมคะ เป็นการ เป็นการใช้ประโยชน์แบบนี้ Ikke kaste ไม่โยน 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 Se på den Se Legg det sånn Forsiktig Ikke kaste Vi kaster bare ball บ่ให้โยนค่ะ ไม่ให้โยน โยนได้ก็คือบอลเท่านั้น Se på lillebror gjøre. Da kan vi bygge hus sammen.
Den er den. Den.
Sånn.
Nei. Den er grønn.
Ja, hvor er den grønne? Jeg fant den! Nei, vi har ikke grønn, vi har blå. Blå. สี
Ja.
อะไรคะ สีน้ำเงิน สีฟ้า นี่คือสีฟ้า
Den. Den blå.
สีฟ้า ภาษานอตเขาก็ lyseblå สีฟ้า
Lyseblå.
ภาษาไทย สีฟ้าเหมือนเดิมค่ะ สีน้ำเงินไม่มีหรือว่า lyseblå สีน้ำเงินอ่อนหรือเปล่าคะ สีฟ้าเนาะภาษาไทยเพชรก็มั่วภาษาไทยเหลือเกิน โอ้ Se på den bokstaven da. Kan du?
Pen.
Q. Og se på den der. Hvilken bokstav er det? Å, å, hvordan gjør man det? เป็นคนหน่อยคนหน่อยมือหาอย่างเดียว Hva gjør du nå? Skal du plukke? Vil du hjelpe til å plukke? เห็นไหมคะ นี่แหละค่ะ การดูเด็กค่ะ เราถ้าเราพาเขาทำอะไรกันเขาก็จะเล่นด้วยทำด้วย เราก็ทำให้กะในการเล่นของเขา สิ่งสำคัญที่สุดในการเล่นคือการเรียนรู้และพัฒนาค่ะ พัฒนาการในการเรียนรู้ ถ้าเราจะให้เด็กดูแต่ทีวี สมองของเขาก็จะไปแบบเร็วแล้วก็ตามอะไรเงี้ย ผู้ใหญ่ก็จะไม่มีเวลาอธิบายให้เขาค่ะ เพราะในทีวีเราจะดูแต่ภาพ ดังนั้น ที่นอร์เวย์ค่ะ เขาจะให้เด็กดูก็คือบ้านนะแถแวะหลังจากหกโมงครึ่ง ทีวีจะมาสำหรับ เด็กค่ะ เราก็ตั้งเป้าหมายให้ก็คือ ถ้าเธอกินข้าวเสร็จอาบน้ำเสร็จแล้วก็บ้านนะทีวีมาก็คือ Nei, vi gjør ikke sånn. Det bråker, vi bikker. Vi bikker. Og se på den der. Er det den blomster?
Nei, det er pizza!
การที่ เขาเรียกว่า ไหนเกียรติอ่ะ เขาเรียกว่าไปหันเขาเขาเรียกว่าอะไรต่อรองกับเด็กนะคะ ถ้าเธออาบน้ำเสร็จเราก็จะได้ดูบ้านนะแถแวะ อย่างตัวนี้ใช่ไหมถ้าเด็กเขาอยากดูทีวีเพชรก็บอกว่าเรามา เล่นในนี่กันสร้างบ้านเสร็จเดี๋ยวเราก็จะได้ดูทีวีค่ะ โอเคค่ะ นี่แหละค่ะเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆค่ะ
เมื่อคืนเห็นเขาทำผัดกะเพราเครื่องในอยากเหมือนกัน
อยากผัดกะเพราผัดแต่ยังไม่ได้กิน
ในขณะที่เรารอนะคะ รอทานอาหารค่ะ เพราะว่าแม่ครัวเอาลูกนอน เป็ดก็ทำเวลาว่างให้เกิดประโยชน์มาตอบคอมเมนต์ เอฟ ซี ดีกว่าค่ะ กินโซกินโซ อะไรประมาณนี้นะคะ ท้องก็ร้องโอกอีโอกโอกโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ หมายถึง ท้องร้องมันต้องร้องจอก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 อะไรประมาณนี้ เออขี้กระตือกก็ว่าได้นะคะ คอมเมนต์คอมเมนต์ตอบให้หมดตอบให้หมด เดี๋ยวเรามาลุ้นค่ะว่าเมนูวันนี้จะเป็นอะไรรอสักครู่นะคะส่วนบรรยากาศวันนี้ ตอนนี้สว่างนะคะเที่ยงแล้วนี่เลย เป็นแบบนี้แหละค่ะ เห็นไหมคะท่านผู้ชม มันก็จะเหมือนว่าเราอยู่บน สวรรค์ เดี๋ยวเปิดประตูสวรรค์ให้ท่านผู้ชมดูนะคะ
สองพี่น้องอยากเปิดประตู ถามว่าจะออกข้างนอกไหม ไม่ออก <laughs> เมฆหมอกค่ะ อากาศไม่หนาวเท่าไหร่นะคะ ไม่ติดลบวันนี้ ไม่ติดลบ ไม่ติดลบแต่ละว่าก็เย็นสบายค่ะ มาทีละอย่างนะคะ มันคือ เขาจะถีบออกจากเตียง <laughs> เมนูผัวถีบออกนอกห้อง เมนูผัวถีบออกนอกห้องนะคะ ผักข้างเคียงค่ะ จานเดียวกันตั้งแต่เมื่อวาน จากขนมจีนกลายเป็นเนี่ย น้ำจิ้มรสเด็ด มีเติมอีกนะคะ กินเข้าไปสองคนเผื่อมีคนมาเพิ่ม กินข้าวสองคน
อืม
<laughs> กะเพราหมูคอหมูย่าง ปื้อน้ำมันเหลื่อมมงโมแสบแน่น้ำมันได้ค่ะ กินแบบญี่ปุ่นนะคะ
น้ำมันออกมาอย่างเยอะ อยากคอหมูย่าง
เรา เรามีอันนี้ด้วย ปูกินแล้วเกาไม่หายอ่ะ ปูแช่น้ำปลา เฮ้ย ปูอะไรนะ
ปูแช่น้ำปูดองน้ำปลาก่อน
ปูดองน้ำปลาแล้วก็ปลาแซลมอน น้ำจิ้มไม่ต้องพูดถึงเด็ดมากๆ จะห่อน้ำจิ้มไปด้วย อืม <coughs> เราจะกินแบบญี่ปุ่น
มีอยู่สลาย
เขาใส่อะไรบ้าง
อืมตักข้าวใส่
ข้าวใส่ไข่สด
อืมข้าวผิดไข่สดดีกว่า
ข้าวก็จะมีไข่สดนะคะ แล้วตามด้วยแซลมอน แซลมอน ปกติก็จะใส่วาซาบิ ซาบิ น้องไม่กินซาบิค่ะ น้องจะกิน ซีฟู้ด เบ้ยห่อจะสีแล้วก็ม้วนใส่คำแหละ
อร่อยดีมันมันมัน
อืม อืม
มันไหม
อืม
อืมก็มันไข่
มันน้ำไข่นะ
อืมชิ
ใส่วาซาบิด้วยไหม
รอบนี้จะกินปลาร้ากัน
เบอร์อ่ะหวังมันจำได้ไหม <laughs> นี่คือท่ากินที่อร่อย
นอน สบายหีตัวนั้น โอ้ มีของหวาน
คุณลำบาก
พวกนั้นไม่ได้ไปแล้วมั้ง เป็นยัง
อิ่มเรียบร้อยค่ะ เดินกลับบ้านค่ะ เพื่อ เผาผลาญไขมันนะคะ ฟังเสียงรถคุณวิไล กลืดกลืดกาดกาด บ่ายอุ้ยค่อยเสียง <laughs> บ่ายโมงครึ่งแล้วค่ะ ก็จะมองเห็น เออ คุณวิไล ขับได้ไหมน่ะ ฟังเสียง ดูรถคุณวิไลนะคะ จะถอยจะขึ้นได้ไหม ขึ้นฟุตบาทพี่น้อง จอดบนน้ำแข็งก็จะประมาณนี้นะคะ <laughs> นี่คือรถบนน้ำแข็ง เลื่อนไม่ได้ ขับไม่ได้
Dette her påstruket.
ฮะ
Du bare for å blokke ut meg.
อีพอ
Jeg skal ikke være på noe Facebook på noe YouTube eller noe sånt, altså.
ไปได้ค่ะ ผ่านไปได้นะคะ ที่เมืองไทยรถติดโหลมนะคะ ที่นอร์เวย์รถติดหิมะค่ะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเวลาขึ้นเนินอย่าจอดรถ อย่าจอดรถขึ้นค่ะ ให้เอาหัวลง ให้เอาหัวลงแบบนี้ถ้าอยู่ที่เนินค่ะ เพราะเวลาเราลงมันจะง่าย ถ้าเราขึ้นมันจะยาก อะไรประมาณนี้ เป้ยมวนกรุบค่ะ <laughs> มวนหลายค่ะพี่น้องคะ รถติดน้ำแข็งค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปทำธุระที่บ้านต่อนะคะ หลังจากภารกิจดูแลเด็กๆเรียบร้อยกินอิ่ม
ได้ออกกำลังกาย เพชรก็เดินไปหาเจ้าของรถนะคะ เขาก็ไม่ยอมเปิดประตูค่ะ เพราะรถคันนั้น รถคันที่ต่อกันเขาก็เคย ก็ทำให้อีกคนหนึ่งค่ะ เพื่อน ไม่ใช่เพื่อน ผู้ชายคนนั้นพาลูกเล่นอยู่ เขาก็บอกว่ารถผู้หญิงคนนี้ก็จอดติดฉัน ฉันก็เจอแบบนี้เหมือนกัน อาทิตย์ที่แล้วบ้านเขาอยู่ตรงนู้น เขาบอกเงี้ย แล้วให้เพชรไปกดกิ่ง เพชรก็เลยไปกดกิ่ง เขาก็ว่าดูที่กล้องได้ว่า อ๋อ ผู้หญิงอะไรวะ มาอยู่แถวนี้ฉันไม่เปิดประตูให้เธอหรอก เดาเอาค่ะ เขาเลยไม่เปิดให้เพชร อะไรประมาณนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อว่าเพชรจะสามารถได้ไปขับรถไหมคะ ได้แซลมอนมาฝากหลิงหลิง แซลมอนดองน้ำปลา ส่วนเพชรก็จะทำงานบ้าน เพราะว่าลูกและสามีทำงานบ้านอยู่ค่ะ <laughs> มาดูร้านน้ำแข็งของเรา ผู้คนก็เต็มร้านน้ำแข็งนะคะ พาลูกพาหลานมาเล่น ไอซ์สเก็ต เปิดเพลงชุมนุมกันค่ะ ปกติเราก็ได้เล่นนะคะ แต่ปีนี้ไม่ได้เล่น